ทำโพสต์แบบไหนคนซื้อเยอะสุด คนทักมา คนคอมเมนต์มา เหมือน ad จะดีนะ ผล ad แบบนำส่งดีเหลือเกินนะคะ แต่ยอดขายไม่มา ถ้าใครที่ ad ของเราโดนปฏิเสธ มันจะมีผลเรื้อรังกับเราในอนาคตระวังนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นไลฟ์แนะนำข้อระวังในการยิงแอดสำหรับใครที่แบบว่าวิเรียนครบแล้วเนาะเตรียมตัวที่จะยิงแอดหรือว่ายิงแอดไปแล้วโดนปฏิเสธ ad บ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จินก็จะมาแนะนำข้อระวังให้เนาะที่แบบคำถามจินเจอบ่อยๆ หรือว่าคนแคปมาถามในเพจบ่อยๆเนาะเดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนได้ฟังเลยว่าปัญหาที่เจอบ่อยๆ มีอะไรบ้างแล้วอะไรบ้างที่เราควรจะเช็คก่อนที่เราจะยิงแอดวันนี้จะได้แบบว่าไม่ต้องไปทำให้ ad เสร็จก่อนหรือโดนปฏิเสธก่อนแล้วค่อยมาแบบแก้ไขเนาะ วันนี้เนาะก็จะเป็นแบบทบทวนให้ตั้งแต่เรื่องการปรับ mindset ในการยิงแอด อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป และทุกอย่างความสำเร็จมันใช้เวลาถูกไหม ขนาดคนที่ใช้สินค้าเดียวกันในแบรนด์เดียวกันเองเนี่ย มันก็จะมีทั้งคนปังและไม่ปัง ฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าถามหาสูตรสำเร็จ แต่จงหาสูตรในการ test ที่ทำให้เราได้รู้ผลลัพธ์ด้วยตัวเอง แล้วหลายๆคนชอบมาถามจินบอกว่าทำโพสต์แบบไหนคนซื้อเยอะสุด จินก็ตอบตามตรงว่ามันซื้อเยอะได้ทุกแบบ บางสินค้ามันปังแบบภาพ บางสินค้าปังแบบวิดีโอ บางสินค้าปังแบบเอาไลฟ์สดมายิง ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมและยั่งยืนตลอดไป มันคือการทดสอบและปรับเนาะ จริงๆจินได้สอนไปแล้วว่าการหากลุ่มเป้าหมาย ถ้าสมมติว่าอยากยิงแอดนะคะ เอาคำว่าคอลลาเจน คำว่าผิวสวย เอาชื่อแบรนด์ไปค้นตัวกลุ่มเป้าหมายให้ Facebook แนะนำเราได้เลย สองสิ่งที่จะทำให้เราแข่งกันแล้วเติบโตเนี่ยก็คือแข่ง value กับแข่ง branding ถ้าเราอยากเติบโตแล้วอยากให้คนกลับมาซื้อเราแข่งให้ value เพราะว่าณวันนี้ไม่ว่าคุณจะออกสินค้าเป็นแบรนด์อะไรก็ตามสินค้าอะไรก็ตามหรือแม้แต่สินค้าเดียวกันเนี่ยถ้าคุณให้ value มากกว่า value ก็คือให้คุณค่ามากกว่าบริการดีกว่าให้คำแนะนำดีกว่า service ดีกว่าใส่ใจลูกค้าดีกว่าเนี่ยจินบอกเลยว่าลูกค้าเขาจะกลับมาหาคุณนะคะคุณไม่จริงใจกับเขาคุณไม่ได้มี value ให้กับเขาจริงๆอ่ะเขาดูออกฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการที่เราให้ คุณค่ากับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันสื่อถึงความจริงใจการดูแลและความน่าเชื่อถือในระยะยาว วันนี้ถ้าใครยังไม่ปังหรือยิงแอดยังไม่โดน สิ่งที่จินอยากบอกทุกคนเลยคือนั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าเราให้คุณค่าอะไร หรือกลับไปดูโพสต์ขายของเราว่าโพสต์ขายของเราอ่ะมันดีแล้วหรือยัง มันเป็นพนักงานขายที่ไปไกด์ให้คำแนะนำไปบอกสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขาทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าปัญหาเขาจะหายไปได้ด้วยการใช้ตัวนี้นะการขายอ่ะมันต้องขายให้กับคนที่มีปัญหามีความสนใจและมีเงิน ถ้าสมมติว่าเราเห็นแล้วว่าเอ้ยเราแก้ปัญหาเขาได้ เราพูดในสิ่งที่เขากำลังสนใจเราได้เงินเขาแน่ๆ สิ่งที่จินอยากให้ทุกคนระวังว่ามันจะทำให้ ad เราเพี้ยนหรือว่าจะทำให้ ad เราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเลยคือเรื่องอะไรบ้างหนึ่งนะคะคุณเขียนคอนเทนต์หรือแคปชั่นขายอ่ะไม่ครบถ้วน บางคนก็จะบอกว่าอุ้ยคนทักมานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยอดขาย บางครั้งเนี่ยรายละเอียดในการที่ลูกค้าจะมาทักซื้อสินค้าเรา อย่าให้เขาถามว่าสินค้าคืออะไร ราคาเท่าไหร่ คือบางทีมันอาจจะมีบ้างคนที่หลุดมา เพราะว่าไม่เห็นราคาในแคปชั่นเรา แต่มันไม่ใช่ความผิดของลูกค้า แสดงว่าคุณเขียนไม่ชัดเจน ให้ปรับที่ตัวเองก่อน ถ้าลูกค้าทักเข้ามาแล้วถามว่าราคาเท่าไหร่ คุณภาพต่ำทันที ถ้าลูกค้ายังไม่ได้รายละเอียดครบถ้วนง่ายต่อการตัดสินใจซื้อแสดงว่าโพสต์เราเนี่ยคอนเทนต์คุณภาพต่ำผล ad มันอาจจะดีแต่มันไม่ได้ยอดขายนะคะสองก็คือว่าคือหลายๆคนเนี่ยยิงแอดเปิดไปสักพัก ad โดนปิดในกรณีแบบนี้จินจะบอกเลยว่าถ้าเขาอุทธรณ์แล้วเขาไม่เปลี่ยนนะอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าจินเคยยิงแอดเนาะแล้วแบบมีคนมามีส่วนร่วมเป็นแบบหลักพันแล้วอะแล้วอยู่ดีๆวันนึง ad มันก็ฟ้องขึ้นมา reject เนาะ reject ก็คือปฏิเสธ ad ขึ้นมาว่า ad เนี่ยโดนปฏิเสธนะไม่สามารถที่จะโปรโมทได้แล้วเราก็พยายามอุทธรณ์ซึ่งอุทธรณ์เขาก็แจ้งมาแล้วว่าเอ้ยมันผิดนโยบาย ad แบบนี้ค่ะให้ลบโฆษณาเลยเพราะว่ามันจะมีผลเรื้อรังกับเราในอนาคตระวังนะจินบอกเลยว่าแนะนำให้ลบ ad ตัวนั้นเลยให้เข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาแล้วเลื่อนลงไปหาคำว่าคุณภาพบัญชีมันจะบอกเลยว่า ad ที่โดนปฏิเสธในสามสิบวันย้อนหลังมีอะไรบ้างแล้วอะไรที่ค้างโดนปฏิเสธอยู่เวลาเราลบอ่ะเราลบเฉพาะโฆษณาออกได้เราไม่ต้องลบทั้งแคมเปญจินเนี่ยเคยได้บัญชีกลับคืนมาแล้วเฟซก็กลับมาไล่ตรวจคุณภาพโฆษณาเดิมก็โดนปิดบัญชีนั้นกลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะอย่างที่สามนโยบาย Facebook ตอนนี้แข็งแรงมากอย่าแม้แต่จะคิดว่าทำยังไงให้ผิดนโยบายได้นานที่สุดถ้าคุณจะยืนหยัดอยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook จึงบอกเลยว่า คุณจะต้องทำตัวเองให้ขาวขึ้น <laughs> ขาวขึ้นในด้านสายยิง ad นะคือไม่ใช่แบบเทาลงเทาลงเทาลงนะใครที่แบบยังใช้แบบ hack อยู่ดูดมาอยู่อะไรแบบเนี้ยอยู่ไม่นานพวกที่บอกว่าแก้บัญชีไปเอาบัญชีมาซ่อมบัญชีจินไม่เคยเห็นใครได้ผลลัพธ์เลยแล้วบางคนนะคะซื้อไลค์มาแล้วก็ทักมาถามจินว่าทำไมไลค์เพจเรามันลดลงลดลงทุกวันคือเวลาเขาซื้อไลค์มานะคะหรือว่าเพจที่มันปั๊มไลค์มาแล้วเราเอามาเปลี่ยนเนาะยิง ad ยังไงก็ไม่ปังแล้วเผลอๆไลค์อะค่ะมันจะลดลงเรื่อยๆจากการกวาดล้างของ Facebook ซึ่งไอ้พวกเฟซอวตารเฟซแบบปลอมขึ้นมามันไม่มีตัวตนจริงอยู่แล้วถ้าเป็นเราอะมีคนลากเราไปกดไลค์เพจนี้แล้วเราไม่ได้ชอบเราคิดว่าเราจะอยู่ได้นานไหมมันอยู่ไม่ได้ถูกปะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอะไปดูดปั๊มไลค์มาหรืออะไรเงี้ยนับวันเลยมันจะลดลงเรื่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะอันที่สี่นะคะ อย่าให้บุคคลที่โดนปิดบัญชีหรือจำกัดสิทธิ์มาอยู่ใน business เราถ้าเขาโดนปิดบัญชีแล้วลบเขาออกจาก business ทันทีเพราะจะลามมาปิดแล้วจินก็โดนไปแล้วหนึ่ง ad อันที่สี่ต้องระวังเลยนะอันนี้ดอกจันห้าร้อยดวงเลย เปิดเพจใหม่เมื่อวานค่ะ value content เป็นวิดีโอจะยิงตัวเปิดคนยิงแคมเปญไหนดียิงการเข้าถึงและยิงการรับชมวิดีโอสองอันแบ่งเงินเท่าๆกันก่อนก็ได้ยิงสักสามวันถึงเจ็ดวันดู feedback ก่อนว่าต้นทุนมันเป็นยังไงแล้วโปรแกรมดึงอีเมลล่ะครับที่ใช้ดึงโปรแกรมอีเมลจากเพจอื่นๆอันนี้จินต้องบอกเลยว่าจินไม่ได้ใช้เลยที่จินใช้ AdVera แต่กลัวมากเพราะว่าเพื่อนที่ใช้โดนปิดบัญชีหมดเลยอันไหนก็ตามที่แบบว่าเป็นการขโมยข้อมูลดึงข้อมูลทุกวันนี้โดนปรับหนึ่งล้านบาทนะจ๊ะไปดูเลยถ้าคุณขโมยข้อมูลหรือเอาข้อมูลอย่างเช่นคุณไปดูดอีเมลมาแล้วเจ้าตัวเห็นว่าอ่ะคุณแฮชแท็กคุณยิงเบอร์ด้วยใช้ข้อมูลฉันฟ้องได้เลยจ้ะพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาเริ่มใช้งานแล้วแล้วปีหน้าเอาจริงยิง ad ไปแปดตัววิ่งอยู่ดีๆร่วงหมดเลยปกติอย่าติดกับดักพอร่วงนะอุทธรณ์ไปก่อนพออุทธรณ์เขายืนยันว่าเขาไม่เปลี่ยนอ่ะเราเปลี่ยนเองนะมันเป็นแบบนี้อ่ะอย่างเช่นจินยิงโพสต์หนังสืออ่ะสมมตินะหนังสือสีดำอ่ะโดนร่วงหมดแล้วนะคือขายได้ประมาณล้านแล้วอ่ะอ่ะแชร์แบบจะ สองพัน อยู่แล้วอ่ะทุกคนยิงมากินเงินไปหลักแสนแล้วมั้งเออนะเชื่อไหมว่ามันร่วงแล้วอย่าไปคิดว่าให้ Facebook เขาปรับตามเรานะเราอ่ะต้องปรับแคปชั่นหรือไม่ก็ต้องปรับโพสต์นะคะอืมแค่นั้นเองนะอันไหนร่วงปรับลองอุทธรณ์ไปก่อนหนึ่งรอบถ้าอุทธรณ์แล้วเขาบอกว่าไม่เปลี่ยนนะเขาก็ยืนหนึ่งเราเปลี่ยนเองนะอาทิตย์ที่แล้ว ad วิ่งรัวมากอาทิตย์นี้มายอดเงียบปรับตัวไม่ทันเลยค่ะเกิดจากอะไรเกิดจากความปกติของ Facebook ที่จินบอกว่าต้องไปดูว่าเราอ่ะยิงไปที่ target ไหนถ้า target นั้นมันร่วงแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆจ้ะเพราะจินบอกว่ากลุ่มความสนใจบน Facebook มันเป็นฟันปลาและเมื่อไหร่เราไม่กำไรเปลี่ยนกลุ่มอย่าไปอะไรอาวรณ์ความสำเร็จแบบเดิมๆ Facebook มันเป็นแบบนี้จุดอิ่มตัวมันไวมากปี สอง พันสิบแปด จินยิงโพสต์เดิมได้เกิน เก้า เดือน target เดิมกินได้เกิน หก เดือน แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ กลุ่มความสนใจต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขยับนะ ถ้าเป็นตัวเปิดเนี่ยขยับไปเรื่อยๆ แต่ในเพจเราก็ยิงโกยไว้เลย หาโปรโมชั่นหรือหาอะไรใหม่ๆเล่นกับลูกเพจไปเรื่อยๆนะคะ ครูคะเราสามารถปรับงบได้เลยไหมคะถ้าโพสต์นั้นดีปรับได้เลยนะ ดีที่สุดไม่ปรับเลย แต่ถ้าต้องการปรับปรับไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบเดิม ยิงมา หนึ่งพัน อยากปรับปรับได้ หนึ่งพันสามร้อย คือค่อยๆไต่เต้าไปทำไมเวลาเราอัดงบ ad ถึงพัง มันเป็นปกติว่าเราอัดไปตรงไหน ถ้าเราอัดเยอะเกินไปมันมีโอกาสพังได้อยู่แล้ว เพราะว่า interest ที่เราใช้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน หรือไม่ได้มีอะไรการันตีแล้วว่ามีคนรอซื้อเธออยู่อีกแบบแสนคนนะไม่ใช่ ad เนี่ยมันจะพยายามเอา เอ ไอ ไปหาคนที่ดีที่สุดที่อยากซื้อเรามากที่สุดก่อน มันอารมณ์แบบว่าโกยมาเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะ่ะ แล้วไอ้ตัวที่ peak ที่อยากซื้อมากที่สุดอะอยู่ด้านบน แล้วก็ไล่ลงมาหาคนที่มีความอยากซื้อน้อยลงน้อยลงน้อยลง ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เรายิงไปแล้ว ad ช่วงแรกหมูมันรัวมากแล้ว สามสี่ วันมันหมดอะมันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันก็พยายามหาคนที่คิดว่าจะสนใจมากที่สุด หรือบางทีคนที่อยู่ใน target นั้นๆเขาเปลี่ยนใจหรือหน้าใหม่เข้ามาหน้าเก่าออกไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตัว interest ตัวนั้นอ่ะมันเขวเหมือนกันนะคะ มีคำแนะนำไหมคะช่วงนี้ควรกลุ่มเป้าหมายกว้างหรือแคบดี ทดสอบอย่างเดียวค่ะ test และ test และ test เพราะว่าอย่างที่บอกกลุ่มเป้าหมายกว้างไม่ใช่ไม่ดี แต่โพสต์คุณต้องอัจฉริยะ ถ้ากลุ่มเป้าหมายแคบก็ดี แต่คุณก็ต้องขยัน test เยอะๆนะ ถ้าถามว่ามันแคบมันหนืดไหม ถ้าแคบแล้วมีคนซื้อหนืดช่างมัน ขนาดกลุ่มเป้าหมายไม่ใช่ปัจจัย จะแคบหรือกว้างไม่ใช่ปัจจัย เราดูต้นทุนการซื้ออย่างเดียว ลงคนดูวิดีโอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรถี่ ควรเท่าไหร่ดีคะ ให้เขาเห็นเต็มๆเลย เพราะคนดูวิดีโอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น คนที่ดูวิดีโอจบอย่างเงี้ยจินจะไล่ขยี้ สามถึงสี่ ความถี่นะ คือ impression ให้เกินโดยเฉลี่ย สี่ห้ารอบไปเลย ยิง broadcast ลูกค้าเก่าต้องยิงกี่วัน broadcast ลูกค้าเก่าหมายถึง pop-up ใช่ไหมจินจะใช้เวลา สาม วันไม่เกิน ห้า วัน แต่ สาม วันเนี่ยขอให้มันส่งนะเร่ง speed อัดงบได้เลยใช่ไหม ไม่ต้องสร้างซ้ำใช่ไหม คือถ้ามันใกล้กันมากเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เอามา merge กัน กฎของ Facebook คือถ้ามัน overlay หรือทับกันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่ายิงพร้อมกัน อย่ายิงพร้อมกันไม่ใช่ว่าอย่าเปิด ad พร้อมกันนะ อันนึงเปิดเช้า อันนึงเปิดเที่ยง ไม่ใช่ ต้องยิง interest นี้ให้เสร็จจบแล้วเตะออกไปก่อน แล้วค่อยมายิง interest นี้มันจะไม่แข่งกัน แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะทำเป็นโคนเพื่อปรับงบ อย่างเช่นจะยิงมา สามร้อย แล้วแบบกลุ่มนี้ต้นทุนการซื้อแบบไม่ถึงร้อยขออัดแรงๆ จาก สามร้อย เป็น สามพัน เปิดตัวใหม่เลยมอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะเปิดที่บัญชีใหม่หรือเปิดในบัญชีเดิมก็ได้ ถ้าต้นทุนการซื้อไม่ลงมาใกล้กันปิดตัวใหม่เลย แต่ถ้าต้นทุนการซื้ออ่ะลงมาใกล้ๆกันปิดตัวเล็ก เปิดตัวใหญ่ได้เลย แต่อย่าเปิดสอง interest เนี่ยพร้อมกันมันวิ่งแข่งกันเองนะ Test ad นี่เรา test กลุ่มเป้าหมายหรือคะหรือ test วัน สมมุติเรามี สาม ความสนใจใช่ไหมเราก็ยิงไปเลยกลุ่มความสนใจที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ยิงไปสัก สาม วัน ห้า วันแล้วก็วัดผล มีวิธีแก้ ad ที่เคยวิ่งดีวันหนึ่งยอดตกไหมครับ เปลี่ยนค่ะ ถ้าแก้จินแก้ สอง แบบคือ ย้ายไป interest ใหม่ๆ ไปทดสอบไปหาคนใหม่ๆ หรือปรับที่ตัวโพสต์เอาสร้างโพสต์ที่ สอง มายิงแข่งโพสต์ไหนให้ต้นทุนดีกว่ากันมี salepage แล้วควรยิงแบบไหน เอาจริงๆนะควรยิงทุกแคมเปญอย่างที่จินบอก แต่ว่าถ้ามี salepage เราต้องไปเช็คในตัวพิกเซลก่อนว่าพิกเซลเราอ่ะเกิน ห้าร้อย ต่อเดือนหรือเกิน ห้าสิบ ต่อสัปดาห์หรือยัง ถ้ายังไม่เกินก็ยังใช้ตัวแคมเปญ conversion ไม่ได้ พอ conversion มันต้องมีพิกเซลจำนวนอีเวนต์หรือว่าเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นน่ะเกิน ห้าสิบ เหตุการณ์ ถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ได้ต่างกันจากเรายิงพวกความสนใจหรือยิงข้อความธรรมดานี่แหละทำไมช่วงนี้ ad ไม่วิ่ง ช่วงบ่ายเป็นต้นไปบทจริง ฉันกินเงินทุกระยะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในการนำส่ง ถ้าเรากดให้ ad นำส่งโดยการประมูล ad จะดูว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่ฉันจะนำส่ง หรือลูกค้าที่ฉันจะนำส่ง ค่าการประมูลเฉลี่ยแล้วมันแพงหรือมันสูงกว่าปกติไหม ถ้ามันแพงฉันจะถอยกลับมาก่อน หยุด ฉันจะออมเงินเธอไว้ ฉันจะแบบว่าเก็บไว้ประมูลในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วเธอได้ผลลัพธ์ดีที่สุด บางช่วงลูกค้าเราไม่ on มันก็ไม่จำเป็นต้องส่ง ถ้าเป็นแบบนี้มันดีกว่าให้มันส่งแบบมั่วๆไหมอาจินถามจริง หนูโดนปิดบัญชีเพจนั้นสามารถเปลี่ยนคนยิง ad ได้ไหมได้ ถ้าไม่ได้โดนปิดที่เพจเปลี่ยนได้นะ สร้างเฟซใหม่ สร้างเอ่อบัญชีธุรกิจมีสิทธิ์โดนปิดเยอะไหมครับ หรือควรหาเช่าดีกว่า มีสิทธิ์โดนปิดเยอะมาก <laughs> เพจที่เปิดใหม่ในปีนี้เปราะบางมากเลยค่ะ ยิง ad เยอะก็ไม่ได้ สร้าง bid ใหม่ก็ต้องรอเวลานะคะ ที่จะแบบว่าทำให้มันแข็งแรงเนาะต้องแบบใสสะอาดจริงๆอะไรเงี้ยจะโดนพิจารณามากกว่าปกตินะคะ ช่วงนี้ ad แพงแต่การเข้าถึงน้อยมากค่ะ ลองทำ value content หรือว่าสินค้าเรามันอาจจะ fade เป็นขาออกแล้วอะถ้าสินค้ามัน fade ออกมันเป็นขาลง เราก็ต้องหาสินค้าใหม่นะ ตอนนี้ยังยิงเบอร์ลูกค้าได้อยู่ใช่ไหมยิงได้จ้ะจริงก็ยิงอยู่นะ ยิง ad ไปแล้วเราสามารถแก้ไข value content ได้ไหมได้แต่ต้องลบใน ad ออกก่อนแล้วแก้แล้วค่อยไปเปิดโฆษณาใหม่นะคะกระจายงบทำแบบไหนคะเพิ่งหัดยิงยิงหลายๆแคมเปญนะคะสมมุติว่าอ่ะ หนึ่งพัน เราอาจจะแบ่งเป็นสามแคมเปญหรือว่าแบ่งออกเป็นหลายๆแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรียกว่ากระจายงบควร test กลุ่มเป้าหมายแบบแยกแคมเปญเลยไหมคะหรือ test แบบ ad set test แบบ ad set ดีกว่า ถ้าเราไม่มีเวลาจับตาดูอะไรขนาดนั้น เพราะว่าการที่เปิดแคมเปญ Optimize หรือว่า test ในแคมเปญเดียวกันแล้วเปิดเปิดปรับงบเนี่ยเราสบายใจได้เลยว่าต่อให้มันกินเงินเราไปอ่ะมันยังไปกินหรือว่าใช้ในตัวชุดโฆษณาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะครูคะยิงแค่หนึ่งร้อยบาทต่อวัน ตอนนี้ได้กำไร หลุดทุนแล้วควรเพิ่มงบให้สูงขึ้นไหม คิดว่ายังไงล่ะ อันนี้มันก็ต้องควรเพิ่มให้สูงไหมถ้าเราได้กำไรเนาะ คือการโปรโมทเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพลังทวีให้คนเห็นมากขึ้น ให้เราได้ยอดขายเพิ่มขึ้น ถ้าสมมติว่าเราอยากปรับงบเพิ่มขึ้นก็ควรทำค่ะ ถ้าอยาก broadcast ลูกค้าเก่าต้องยิงกี่วันใช้งบประมาณเท่าไหร่ ดูก่อนว่า broadcast เนี่ย inbox เรามีเท่าไหร่ แล้วยิงกี่วันส่วนใหญ่อะจินจะยิงประมาณ สาม วันนะ ขั้นต่ำเขาให้ใส่ สาม วันเนาะมันต้องเปิดแบบปรับงบ แต่ถ้าเรายังไม่เคยยิงใส่พันหนึ่งสองพันดูอัตราการวิ่งของ ad ก่อนก็ได้จะได้ไม่ตกใจมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นจินยิงแล้วแบบต้นทุนการนำส่งบาทหนึ่งต้นทุนการซื้อ สี่ บาทอย่างเงี้ยแล้วแบบคิดว่าเออมันจะได้แบบเท่ากัน no เพราะว่า inbox คุณจินไม่รู้ว่าคุณภาพ inbox อ่ะดีหรือเปล่า ต่อให้เรา broadcast ถ้าเขา inbox มาไม่ได้ loyalty กับเราไม่ได้ซื้อของเราแบบเป็นประจำหรือไม่ได้ใช่ลูกค้าเลยเนี่ยบางทีอ่ะ broadcast ไปอาจจะเงียบไม่มียอดซื้อก็มีนะจะต้อง test ก่อนนะคะฟังก์ชันสร้างรายชื่อบัญชีโฆษณาเปิดยังไงคะจะสร้างกลุ่มเป้าหมาย เราต้องใช้ในบัญชีธุรกิจเท่านั้น สอง ต้องยิง ad ให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วัน ตัวฟีเจอร์นี้ถึงจะเปิดให้ใช้งาน แต่ก่อนเนี่ยเราเปิดบัญชี business ปุ๊บ ตัวเนี้ยมันจะสร้างได้เลย เอาเบอร์โทรกรอกเข้าไป แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ คุณต้องมี engagement เกิดขึ้นก่อน เพราะเขากลัวว่าเธอจะไปซื้อข้อมูลบัญชีของเพจอื่น แล้วก็เอามายัดใส่เพจนี้ไม่ได้นะคะ ซี บี โอ อ่ะ ซี บี โอ ถ้าใครยังไม่รู้จักย่อมาจาก Campaign Budget Optimize คือการปรับงบทั่วทั้งแคมเปญนะคะ เพื่อนเราบอกว่า ซี บี โอ หลายชุดกับหลายแคมเปญตอนนี้อันไหนดีกว่ากัน จินทำทั้งสองอย่าง ตอบไม่ได้ว่าไหนดีกว่ากัน อย่าเดา เพราะบางอันแตกหลายแคมเปญดีกว่า บางอันแตกหลายแคมเปญก็ไม่ work ตาย แล้วก็มาแบบบางสินค้า ฉะนั้นเนี่ยไม่ขอการันตีขอให้ไป test ดูก่อน ตอนนี้ทำ ad ทั้งการเข้าถึงเพจ ad ความสนใจควบคู่กันไป เหมือนมีคนซื้อก็เข้าไปปิด ad test ความสนใจที่ไม่ได้ซื้อทำแบบนี้โอเคไหม ต้องถามว่าโอเคไม่โอเคดูต้นทุนภาพรวมเราเวลาเอางบโฆษณาเรามาหารรวมกันทั้งเดือนน่ะกำไรบ้า ถ้ากำไรโอเคทำต่อแจ้งเตือน Facebook ชุดโฆษณาทับซับซ้อนกันยังไง ให้เราเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาเข้าไปคำว่ากลุ่มเป้าหมาย ติ๊กเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากดูการทับซ้อนจะเลือกได้เฉพาะกลุ่มเป้าหมาย look alike และกลุ่มเป้าหมายความสนใจ จะไม่สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองได้นะคะ เพราะมันเจาะจงเกินไป อาจารย์ครับยิงขายแพ็กเกจจัดงานแต่งควรยิงการมีส่วนร่วมหรือยิงสร้าง branding ค่ะ ยิงแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้สร้าง branding มีภาพมี story มีมีการให้ value content เนาะให้เขารู้จักเราสนิทเรา การสร้างกลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง remarketing ค่ะ เวลายิง ad คนมีส่วนร่วมเกินพันแล้ว แต่พอมาดูกลุ่มเป้าหมายยังไม่ถึงพันต้องทำยังไง ก็ต้องโกยมาใหม่ค่ะ ยิง interest เข้ามาเรื่อยๆ ใหม่ๆนะคะ ยิงให้เยอะกว่านั้น บัญชีหนึ่งบัญชีโดนปิดโฆษณาจะลบออกไหมลบไม่ได้ บัญชีโดนปิดมันต้องอยู่ในนั้นตลอดกาลมันลบไม่ได้นะจ๊ะ เราจะไปทำอะไรกับมันให ไม่ได้อีกเลย ไม่ว่าจะเป็นพิกเซลที่โดนปิดบัญชีที่โดนปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะมือใหม่ค่ะหนึ่ง ad ควรมีกลุ่มเป้าหมายประมาณกี่กลุ่มความสนใจจินใส่หนึ่งอัน แต่ถ้าใส่บวกต้องบวกให้มันแคบลง อย่างเช่น สมมุตินะว่าจินจะยิงขายหนังสือการตลาดของจิน จินก็จะยิงคนที่สนใจการตลาดและเป็นแอดมินแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ควรจะรวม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 มาหลายๆอัน อันนี้คือเราจะ test ไม่ได้ว่าลูกค้าจริงๆมาจากกลุ่มไหน มีวิธีการจ่ายเงินในบัญชีโฆษณาที่ไม่จำกัดไหมคะ จ่ายบัตรเครดิต limit จำนวนที่ผูกไว้มากสุดให้ สามหมื่น ต่อครั้ง จินก็ใส่ สามหมื่น ยิงไปพอกราฟตกใช้โพสต์เดิมแล้วเปลี่ยน interest ได้ไหมได้นะ test ไปกลุ่มใหม่เรื่อยๆ เพราะว่ายิ่งการใช้โพสต์เดิมอะค่ะ จินจะใช้โพสต์เดิมจนกว่ามันจะแบบยิงไป test หลายๆกลุ่มเนาะ เพราะว่าโพสต์เดิมอะมันจะมีตัว social proof คือคอมเมนต์ใต้โพสต์ ยิง ad แบบข้อความควรปล่อยสักกี่วันดีครับ บางทียิงสองวันวันแรกแพง แน่นอน แล้วยิงข้อความนะ จินบอกเลยถ้าใครยังไม่เคยปล่อยให้มันเกินสามวันห้าวันน่ะ ลองปล่อยก่อน คือจินไม่ได้บอกว่าให้คุณใช้เงินเยอะ แต่ให้ใช้เงินอย่างมีสติ ถ้าเราเงินไม่เยอะก็ใส่หนึ่งร้อย สามร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้เราจำลองว่าเราอ่ะเป็นคนซื้อ เวลาเราเป็นคนซื้อเราอยากได้อะค่ะ ทักไปปุ๊บเราไม่ได้โอนทันที บางทีเราก็กลับมาคิดก่อน เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนนะคะ คือแบบต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ซึ่งสามวันถึงห้าวันอ่ะมันจะถึงจุดอิ่มตัวในกรณีที่เปิดปรับงบแล้ว ad ยัง run อยู่สามารถเข้าไปสร้างซ้ำได้ใช่ไหมได้ แต่จินจะแนะนำว่าการสร้างซ้ำใน ad set ในแคมเปญเนี่ยจะไม่แนะนำให้สร้างหรือไปแก้ไขหรือไปเพิ่มอะไรในแคมเปญคือเราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหนึ่งแคมเปญฉันจะยิงไปที่ไหนแล้วทำหน้าที่ปิดอย่างเดียว คือแบบปิดไล่มาอ่ะอันนี้ดีดออกไปหรืออันนึงก็ให้มันวิ่งไปถ้าอันนี้ยังไม่กำไรปิดออกไปเราก็ไปเปิดแคมเปญใหม่นะคะอ่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนมีสติอย่าใช้อารมณ์ในการทำโฆษณาทำการตลาดหรือยิง ad เพิ่มงบใดๆทั้งสิ้น มันไม่ work ก็อย่าไปอัด ad อัดงบ ไม่ work คือหน้าที่เราคือปรับไม่ใช่ไปเพิ่มเงินนะคะ มันจะต้องปรับและเรียนรู้อยู่เสมอนะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ